ครับสวัสดี พี่น้องทุกคนทุกคนครับ สวัสดีเสาร์อาทิตย์นะพี่น้องเนาะ วันนี้นะจ๊ะสิมามากินก้อยกุ้งกับปิ้งปลาดุกกับไอ้ส้มไข่ปลาครับพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับ นี่เป็นส้มไข่ปลาพี่น้อง ถุงละสาวพี่น้องถุงละสาวนะ เพิ่งอ๋อพี่น้องอ๋อมาเนี่ยอายทวนทวนพุ่นน่ะโอ้วัน หมอกครับด้วยพี่น้องนะ แล้วก็ปิ้งปลาดุกพี่น้อง ปิ้งปลาดุกกันเลยพี่น้องเนี่ยเว้ย ให้พี่น้องสดๆเลยครับ ใหม่ๆเลยพี่น้องอันนี้ก็ฮ้อนๆใหม่ๆเลยพี่น้อง แซ่บๆกับนะจ๊ะครับนี่ครับ มันจะเป็น ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งนี่ครับนี่ นี่เนาะก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง เดี๋ยวพี่น้องแก่แล้วนะครับนะ ว่านี่แตกขนาดพี่น้องโอ้ยเต็มหน้าเลยวะครับ <coughs> เอาพี่น้องมา มากินก้อยกุ้งนะจ๊ะครับ ก้อยก้อยกุ้งขี้คุยพี่น้อง ก้อยกุ้งขี้คุยครับอืม อืม นี่ครับ ก้อยกุ้งขี้คุยแต่ว่าแต่ว่าบ่เต้นพี่น้องเนาะ ก้อยกุ้งขี้คุยหลับพี่น้องเนาะ บ่ได้เต้นเลยครับ อะไรพี่น้องวะ กับผักครับพี่น้อง นี่ผักอะไรครับพี่น้องครับผักกาด เออผักผักกั้นจ่องพี่น้องครับผักกั้นจ่องครับพี่น้อง นี่ครับกับแกง บ่มีอย่างหลายพี่น้องเนี่ย แซ่บๆกันจักหน่อยครับ นี่ผักกับพอพี่น้องแซ่บคือเก่าครับ เป็นเป็นคอนเซ็ปต์พี่น้องนะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องนะ คอนเซ็ปต์ประจำตัวครับผม นี่ครับ นี่ตรงนี้เข่าพี่น้องข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวเลยพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง เต็มกล่องโบกกวกพี่น้องนะกินสองคนครับ บาดมาพี่น้องมา เอ้ยห่อนครับห่อนเนี่ย มาแล้วก็ลุยครับ ลุยกันเลย แซ่บๆพี่น้องนะไอ้ คำแรกแหกมาพี่น้องเอาก้อยกุ้งกันเลยพี่น้องนะ ก้อยกุ้งขี้คุย ก้อยกุ้งขี้คุยหลับพี่น้องนะ หลับยาวเลยมึงช่วงเลย นี่ อืม ปะทั่ว แซ่บอร่อยน้อง อืม พี่น้องเด้อ พาตื่นไปเนาะเลยเนาะ เดี๋ยวเจียวเขาเจียวปลาทั้งบ้านเนาะ ทั้งเหนือทั้งใต้ภาคหนาวภาคร้อนบ่ ฟังในหนาวเขาเป็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ส้มไข่ปลาพี่น้อง ส้มไข่ปลาซื้อมาเช้านะครับมาอ๋อเอาอืม ลูกโดด ของงานอีสานนี่แซ่บๆเนาะ เสียบไว้ก่อน ผักกันจ่องเนาะ อืม
สั่น สั่น
นะครับมา อันดับเสาร์อาทิตย์ครับ อาหารอ่อนๆพี่น้อง อืมนี่อันอันนี้ก็อ่อนครับอืม อ่อนครับอ่อนเนี่ยพี่น้อง อ่อนหลายจนงอพี่น้องดู โอ้ยอย่าอย่าอย่าว่าแต่อ่อนครับนี่ก็ซ้ำแข็งขึ้นเดียวซ้ำอ่อนอ่อนอ่อนแน่ครับ อืม ก้อยกุ้งขี้คุยได้พี่น้องนะ ก้อยกุ้งขี้คุยหลับครับ อืม กินยังก็แซ่บพี่น้อง ไว้ไว้กำลังกินแล้วนอนพี่น้องเนาะ ไว้นี่ อืม ตวนตวน <coughs> นี่กินกับไปพี่น้องเอ้ย นี่เด็กมีขนมขนดอกเจียวพี่น้องเอ้ยกินกับไปไป กินเพื่อนอาจารย์ได้พี่น้องเอ้ยขมัยเด้อก็จะหอมดีเนาะพี่น้องเนาะ เก็บบังขาวหลามมันดีแซ่บครับเจียวจีมท้าใส่เว้ย หอมหุ้ยหุ้ยพี่น้อง อืม แซ่บพวกเก่า บางทากินเราก็ยังอดเขาหลายปีพี่น้องเนาะ กินเอากินเอาพี่น้องเว้ย เป็นเอาพี่น้อง มันกินแซ่บนี่นะครับ อืม แน่ แล้ววันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะจ๊ะด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามนะจ๊ะและกดแชร์กันเนี่ย ก็นะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคนนะครับเนาะ ที่ติดตามนะจ๊ะมาตลอดครับ สำหรับวันนี้สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ